โค้ดเฮงแหวนเสริมความเฮงที่จะช่วยกระตุ้นโชคทางการเงินให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮงตัวเรือนทำจากเงินแท้ชุบทองคำขาว ประดับด้วยเคียวควอตฝังอยู่ด้านใน เพื่อให้คุณได้สัมผัสกับพลังที่ส่งตรงมาให้กับคุณ ทั้งยังมีรหัสเลขพารวยเฉพาะบุคคล มาพร้อมกับถ้วยดิน และคาถาหนุนความเฮงเพื่อเพิ่มพลังความรวยให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮงพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ว สนใจติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้ สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส ศาสตร์ฮวงจุ้ยและศาสตร์แห่งตัวเลข จะมาเปิดดวงพยากรณ์ประจำเดือนตุลาคม 2564 ให้กับผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันค่ะ เปิดดวงพยากรณ์ของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ประจำเดือนตุลาคม 2564 ด้านการงานนะคะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ใครที่เด่นนะคะ ใครที่มีผลงานดี ให้ระวังนะคะ ผลงานหรือสิ่งที่คุณทำความดีความชอบของคุณ จะถูกคนอื่นนั้นนะคะ เอาไปแอบอ้างได้ หรือบางท่านนะคะทำธุรกิจอยู่นะคะ บางท่านอาจจะถูกนะคะ เอาชื่อเสียงทางธุรกิจไปแอบอ้าง และเช่นเดียวกันนะคะ อยากให้นะคะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนตุลาคม หาเวลานะคะ ไปสักการะนะคะ องค์พระพิฆเนศหรือนะคะ หลวงปู่ทวดบ้างก็จะช่วยเสริมบารมีในเรื่องของการงาน หรืออุปสรรคในเรื่องของการงานของคุณค่ะ ด้านการเงินนะคะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ จะมีเงินเนี่ยค่อนข้างนะคะ เข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่รายจ่ายส่วนใหญ่จะเป็นรายจ่ายตามความต้องการของคุณ บางท่านอยากจะซื้อหาของมีค่าของสวยๆงามๆเก็บไว้หรือบางคนนะคะ อาจจะนะคะมองหาค่ะ บ้านดีๆสักหลังหนึ่งที่ดินดีๆสักแปลงหนึ่งหรือแม้กระทั่งนะคะของฟุ่มเฟือยอื่นๆนั่นเองด้านหนี้สินนะคะ ช่วงนี้นะคะก็ค่อยๆนะคะ ผ่อนใช้ไปก่อนค่ะ มีโอกาสที่จะหมดหนี้เร็วๆนี้ค่ะ ความรักของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คนโสดตอนนี้ต้องบอกเลยยังลืมคนรักเก่าไม่ได้ค่ะ ความรักนะคะมันเลยนะคะ เหมือนนะคะยังมองไม่เห็นทางที่จะเปิดใจรับคนใหม่เข้ามา ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะไม่ค่อยมีเวลาให้กันค่ะ ต่างคนต่างยุ่งเรื่องของการงานเรื่องของธุรกิจต่างคนอาจจะยุ่งเรื่องของนะคะ ครอบครัวหรือผู้สูงอายุของแต่ละครอบครัวได้ค่ะ สุขภาพนะคะของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะในเดือนตุลาคมระวังโรคที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจนะแล้วใครนะคะที่เป็นหวัดง่ายเป็นภูมิแพ้ง่ายนะคะต้องระวังสักนิดหนึ่งนะคะมีโอกาสที่โรคเก่าจะกำเริบและที่สำคัญนะคะโรคที่เกี่ยวกับดวงตาค่ะสายตาตาแดงนะคะหรืออาการที่เราใส่คอนแทคเลนส์มากเกินไปก็อาจจะเป็นปัญหาได้เลขเด็ดของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนตุลาคม 2564 คือเลข 2 เลข 5 และเลข 0 ค่ะ เปิดดวงพยากรณ์ของผู้ที่เกิดวันจันทร์ประจำเดือนตุลาคม 2564 ด้านการงานนะคะถือว่าเป็นจังหวะดีในการเริ่มต้นงานใครกำลังจะเริ่มต้นงานใหม่ในเดือนตุลาคมหรือมีธุรกิจหรือมีสิ่งที่จะต้องทำใหม่นะคะในเดือนตุลาคมถือว่าเริ่มต้นเนี่ยไปได้ด้วยดีค่ะแต่ขอให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นนะคะอย่าคิดเล็กคิดน้อยค่ะคิดอยากจะทำอะไรมุ่งตรงไปให้เต็มที่และอย่าลืมนะคะไปไหว้สักการะศาลหลักเมืองประจำจังหวัดของคุณหรือถ้ามีโอกาสไปไหว้นะคะเสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 ก็ดีค่ะด้านการเงินของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในเดือนตุลาคมเครียดค่ะคิดหนักจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของตัวคุณเองสุขภาพของคนที่เรารักหรือบางท่านก็มีรายจ่ายในเรื่องของการต่อประกันชีวิตประกันสุขภาพในเดือนนี้ค่ะหนี้สินนั้นนะคะก็ยังนะคะพอที่จะผ่อนจ่ายไปได้ค่ะแต่ผู้ที่เกิดวันจันทร์ท่านใดนะคะมีลูกหนี้ก็ให้ระวังลูกหนี้จะเบี้ยวหนี้ได้ในเดือนตุลาคมค่ะความรักของคนโสดนะคะของผู้ที่เกิดวันจันทร์ต้องบอกเลยนะคะมีคนรู้ใจอยู่แล้วนะคะเริ่มจ้องแล้วว่าเรานะคะอยากจะสละโสดกับคนนี้แหละอยากจะมีแฟนก็ต้องเป็นคนนี้แหละมันเหมือนหัวใจเราถูกล็อกเอาไว้ค่ะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะตอนนี้นะคะต้องบอกเลยคนรักดูแลเป็นพิเศษค่ะเอาอกเอาใจตลอดนะคะทำให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์มีความสุขสุขภาพของผู้ที่เกิดวันจันทร์ระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับพวกเหงือกฟันอาการร้อนในต่างๆและโรคนะคะที่เกี่ยวข้องกับพวกการหายใจนะคะใครสูบบุหรี่ให้ระวังนะคะโรคที่เกี่ยวข้องกับปอดด้วยค่ะ เลขเด็ดของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะในเดือนตุลาคม 2564 นั่นก็คือเลข 1 เลข 4 และเลข 8 ค่ะ เปิดดวงพยากรณ์ของผู้ที่เกิดวันอังคารประจำเดือนตุลาคม 2564 ด้านการงานนะคะปลดล็อกค่ะใครทำงานหลายอย่างนะคะก็อาจจะแบ่งเวลาไม่ค่อยดีในช่วงที่ผ่านมาในเดือนตุลาคมนี้จะมีการแบ่งเวลาได้ดีขึ้นธุรกิจที่คุณทำนะคะก็จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นลูกน้องหรือบริวารก็จะเข้าขานะคะกับคุณมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญใครนะคะที่ทำธุรกิจส่วนตัวโดยเฉพาะการค้าขายอาหารจะมีช่องทางที่ดีค่ะการเงินของผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ ในเดือนตุลาคมมีโอกาสได้เงินก้อนจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่อายุมากกว่านะคะบางท่านอาจจะ ได้เงินก้อนมาจากสมบัติบางคนขายที่ได้บางคนเป็นนายหน้าขายที่ดินและขายที่ได้ส่วนเรื่องหนี้สินนะคะก็ต้องนะคะหมั่นตรวจตานะว่าเราเนี่ยส่งหนี้สินไปเท่าไหร่นะคะและที่สำคัญนะคะก็หมั่นนะคะพยายามรวมหนี้สินเพื่อที่จะลดดอกเบี้ยด้วยความรักนะคะของผู้ที่เกิดวันอังคารที่โสดอยู่ช่วงนี้นะคะเหมือนคุณเนี่ยอยากที่จะดูแลนะคะตัวเองให้ดีขึ้นก่อนยังไม่อยากจะสละโสดตอนนี้เลยฉันอยากจะดีก่อนดูแลตัวเองให้สวยให้หล่อก่อนและฉันพร้อมจะสละโสดเมื่อไหร่ฉันก็จะสละแต่เดือนตุลาคมยังเป็นโสดอยู่นะจ๊ะและสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะและเกิดวันอังคารในเดือนตุลาคมค่ะจับมือกันแน่นๆนะคะบางทีสถานการณ์นะคะความเครียดต่างๆมันทำให้เราเนี่ยหันหน้าเข้าหากันและจับมือกันแน่นขึ้นเขาเรียกว่าแปลงวิกฤตให้เป็นโอกาสในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะสุขภาพของผู้ที่เกิดวันอังคารให้ระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการกินนะคะระบบการย่อยอาหารระบบลำไส้นะคะและที่สำคัญระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับพวกกรดไหลย้อนกินอาหารต้องสุกและก็สะอาดค่ะเลขเด็ดของผู้ที่เกิดวันอังคารประจำเดือนตุลาคม 2564 นั่นก็คือเลข 3 เลข 5 และเลข 6 ค่ะ เปิดดวงพยากรณ์ของผู้ที่เกิดวันพุธประจำเดือนตุลาคม 2564 ด้านการงานนะคะผู้ที่เกิดวันพุธนะคะต้องบอกเลยงานสีเทางานนะคะที่เรายังเปิดเผยไม่ได้หรืองานนะคะที่เราถูกมอบหมายนะคะให้ทำเป็นแบบลับๆธุรกิจนะคะที่เราเนี่ยนะคะตั้งใจที่จะเปิดแต่ยังนะคะไม่สามารถที่จะบอกได้กลัวคนอื่นลอกเลียนแบบก็ยังทำให้คุณนั้นนะคะมีความลุ้นอย่างต่อเนื่องค่ะต้องอาศัยความละเอียดรอบคอบนะคะและที่สำคัญความร่วมมือจากคนใกล้ตัวใกล้ชิดนี่แหละจะทำให้การงานและธุรกิจผ่านพ้นไปได้ด้วยดีการเงินนะคะของผู้ที่เกิดในวันพุธนะคะต้องบอกเลยการเงินช่วงนี้นะใช้เงินค่อนข้างเยอะต้องนะคะงัดข้อกับความต้องการของตัวเองนะคะในเดือนตุลาคมอยากจะซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นค่อนข้างเยอะรายรับที่ต้องการก็ยังไม่ได้มานะคะแนะนำนะคะทำความสะอาดหิ้งพระนะคะหรือพยายามนะคะที่จะนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่เราห้อยคอเนี่ยมานะคะสวดมนต์บ้างก็จะดีค่ะหนี้สินต่างๆของผู้ที่เกิดวันพุธนั้นนะคะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะเพียงแต่อย่าไปหาหนี้สินเพิ่มมานะมีโอกาสที่จะพันอีลุงตุงนางเลยความรักนะคะของคนโสดนะคะที่เกิดวันพุธนะคะต้องบอกเลยหัวใจยังเจ็บช้ำอยู่แต่ก็ยังพอมีรักใหม่และรักครั้งนี้นะคะอาจจะได้คนอายุน้อยกว่ามากๆค่ะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะคนรักก็เอาใจใส่ดีเหลือเกินนะคะคอยดูแล take care ดีและที่สำคัญครอบครัวก็ให้การสนับสนุนด้วยสุขภาพของผู้ที่เกิดวันพุธนะคะในเดือนตุลาคมนี้นะคะต้องบอกเลยจะเป็นโรคที่ลักษณะว่าขี้หลงขี้ลืมนะคะช่วงนี้เนี่ยอาจจะนอนไม่ค่อยหลับพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอระวังในเรื่องของโรคที่เกี่ยวกับตับนะคะระวังในเรื่องของอาการปวดเมื่อยนะคะปวดหลังด้วยเลขเด็ดของผู้ที่เกิดวันพุธในเดือนตุลาคม 2564 คือเลข 4 เลข 7 และเลข 9 ค่ะ เปิดดวงพยากรณ์ของผู้ที่เกิดวันพฤหัสประจำเดือนตุลาคม 2564 ด้านการงานนะคะผู้ที่เกิดวันพฤหัสทำงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะธุรกิจก็ไปได้ด้วยดีและที่สำคัญมีคนรอบตัวให้การสนับสนุนงานที่เกี่ยวข้องนะคะกับราชการงานที่เกี่ยวข้องกับรัฐวิสาหกิจต่างๆมีโอกาสที่จะได้ข่าวดีเรื่องของการก้าวหน้าเลื่อนขั้นเรื่องตำแหน่งธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับของสวยๆงามๆซื้อมาขายไปเด่นมากสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสในเดือนตุลาคมค่ะการเงินส่วนใหญ่นะคะใช้ไปนะคะเพื่อที่จะให้กับบุตรหรือบริวารหรือคนอายุน้อยกว่าและนะคะทำให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นอาจจะมีนะคะอาการปวดหัวบ้างนะคะในเรื่องของความเครียดนะที่เราจะต้องใช้จ่ายเงินไปแต่ถ้าใช้จ่ายแล้วนะคะมันทำให้คนรอบตัวมีความสุขก็พอที่จะจ่ายได้เรื่องหนี้สินนะคะถ้าเราไม่ไหวเราต้องรีบไปคุยนะคะกับเจ้าหนี้ตรงๆอย่ารอนะคะให้เจ้าหนี้เนี่ยมาทวงเรานะคะไม่ฉะนั้นอาจจะมีปัญหาบานปลายได้ความรักนะคะของคนโสดที่เกิดวันพฤหัสนะคะเรียกได้ว่าสเปคเยอะค่ะช่วงนี้นะคะความรักก็เลยดูนะคะไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะที่เกิดวันพฤหัสต้องบอกเลยช่วงนี้นะคะต้องทลายกำแพงความไม่เชื่อใจมันอาจจะมีสถานการณ์บางสถานการณ์ทำให้เราไม่เชื่อใจกันเราต้องทลายกำแพงนั้นนะคะและจับมือกันให้แน่นยิ่งขึ้นและจะดีค่ะสุขภาพของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในเดือนตุลาคมนี้ระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องนะคะกับโรคระบบลมค่ะอาการท้องอืดแน่นเฟ้อนะคะโรคที่เกี่ยวข้องกับพวกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นนะคะข้อบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมนะคะหรือแม้กระทั่งนะคะกล้ามเนื้อนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะกับขานะคะระวังเป็นตะคริวง่ายในเดือนตุลาคมเลขเด็ดของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในเดือนตุลาคม 2564 คือเลข 2 เลข 7 และเลข 8 ค่ะ เปิดดวงพยากรณ์ของผู้ที่เกิดวันศุกร์ประจำเดือนตุลาคม 2564 ด้านการงานต้องทำให้ไวเลยค่ะอย่ามัวแต่ช้าเพราะถ้าช้าแล้วนะคะมีโอกาสที่การงานนั้นจะมีปัญหาได้และที่สำคัญจะทำธุรกิจนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปและนะคะอย่าช้าเกินไปหรืออย่าเร็วเกินไปและที่สำคัญนะคะคนใกล้ตัวเพื่อนสนิทเนี่ยจะเป็นกุญซืออย่างดีให้กับผู้ที่เกิดวันศุกร์ในการทำธุรกิจค่ะด้านการเงินนะคะผู้ที่เกิดวันศุกร์เนี่ยนะคะช่วงนี้อย่าหน้าใหญ่อย่าใช้เงินจนหมดหน้าตักให้เหลือเก็บไว้บ้างและที่สำคัญนะคะมีโอกาสมีโชคลาภตลอดทั้งเดือนค่ะหนี้สินไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะค่อยๆใช้ไปนะคะแต่อย่าไปก่อหนี้เพิ่มเพราะถ้าก่อหนี้เพิ่มนะคะในเดือนตุลาคมอาจจะเจอดอกเบี้ยแสนโหดค่ะความรักนะคะของคนโสดที่เกิดนะคะในวันศุกร์ประจำเดือนตุลาคมต้องบอกเลยช่วงนี้นะคะถึงแม้ว่าเราโสดนะแต่หัวใจเราไม่โสดนะแอบมองคนคนนึงไว้แอบปลื้มคนคนนึงไว้แต่ก็ต้องดูค่ะว่านะคะคนคนนั้นชอบเราหรือเปล่าเรียกได้ว่าแอบปลื้มอย่างหนักมากค่ะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะหมั่นนะคะตรวจเช็คความรู้สึกตัวเองอย่าทำให้ ความรักมันดูเฉยชานะต้องมีแรงกระตุ้นและความรักนั้นก็จะทำให้คุณนั้นนะคะมีความสุขสุขภาพนะคะของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในเดือนตุลาคมระวังปัญหานะคะที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของนะคะช่องท้องนะคะระบบย่อยอาหารลำไส้นะคะและที่สำคัญให้ระวังอาการปวดหัวใครเป็นไมเกรนนะคะใครมีปัญหาปวดหัวข้างเดียวใครมีปัญหาโรคเครียดต้องระวังค่ะเลขเด่นของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในเดือนตุลาคม 2564 นั่นก็คือเลข 1 เลข 6 และเลข 7 ค่ะ เปิดดวงพยากรณ์ของผู้ที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนตุลาคม 2564 ด้านการงานนะคะผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะการงานเนี่ยต้องพึ่งพาอาศัยคนอื่นคิดจะตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองค่อนข้างยากนิดนึงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะการงานที่คุณคาดหวังไว้ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จธุรกิจนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะกับในเรื่องของการค้าขายและนะคะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์ค่อนข้างเด่นนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์มากๆในเดือนตุลาคมค่ะด้านการเงินนะคะผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นนะคะต้องบอกเลยนะว่านะคะการเงินอย่าไปหูเบาอย่าไปเชื่อในเรื่องของการตลาดทำอะไรต้องทำให้เต็มที่นะคะและที่สำคัญนะคะเก็บเงินสดไว้ดีกว่าค่ะอย่าไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเลยค่ะด้านหนี้สินนะคะต้องบอกเลยมีโอกาสที่สามารถที่จะฝ่าฟันวิกฤตหนี้สินไปได้อย่างสวยงามค่ะนะคะถือว่าการเงินนะคะในเดือนตุลาคมของผู้ที่เกิดวันเสาร์ไหลลื่นคล่องตัวดีค่ะความรักนะคะคนโสดนะคะต้องบอกเลยนะคะอดรนทนไม่ไหวค่ะมีโอกาสนะคะที่ใจร้อนอาจจะคว้าใครก็ได้มาเป็นคู่นะคะแล้วก็ต้องดูให้ดีมีโอกาสที่จะเจอคนไม่ดีได้และสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะช่วงนี้นะคะความรักนะคะมีความสุขเป็นพิเศษและมีเวลาให้กันและกันมากยิ่งขึ้นสุขภาพนะคะของผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะคะจะต้องพยายามนะคะระงับในเรื่องของความคิดอารมณ์ตัวเองให้ได้นะคะเพราะว่าใจนะคะอยู่เหนือกายนั่นเองนะคะถ้าจิตใจแข็งแรงร่างกายก็แข็งแรงค่ะและเลขเด็ดสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ในเดือนตุลาคม 2564 นั่นก็คือเลข 4 เลข 8 และเลข 0 ค่ะ หากคุณท้อกับความไม่แน่นอนของชีวิต น้อยใจในโชคชะตา ไม่กล้าตัดสินใจ วางแผนการใช้ชีวิตไม่ได้ ให้อาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์เป็นผู้ช่วยให้คำแนะนำและเปิดเผยดวงชะตาชีวิตให้กับคุณ พร้อมเผยเคล็ดลับการทำบุญเสริมดวงเฉพาะบุคคล สนใจเปิดดวงแบบเจาะลึกทางโทรศัพท์ 081-984-5792 099-001-9978 LINE ID @horohealjane.